เมื่อพูดถึงขาหมูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่ทานได้ไม่เบื่อนะครับจะเป็นขาหมูน้ำแดงขาหมูพะโล้ขาหมูต้มเค็มนะครับวันนี้เราจะทำอีกหนึ่งรูปแบบครับเอาใจคนที่ชอบความหอมความเผ็ดร้อนของพริกไทยดำนะครับตุ๋นใช้เวลาไม่นานแนะนำเลยครับทำหม้อใหญ่ๆเก็บไว้ทานได้หลายๆคนหลายๆวันครับเมนูนี้ขาหมูตุ๋นพริกไทยดำครับ สำหรับขาหมูที่เราใช้นะครับเป็นขาหมูที่เขาเผามาแล้วนะครับส่วนหนึ่งเพื่อให้ขนเลยด้านนอกเนี่ยมันหลุดออกนะครับก่อนที่เราจะนำไปลงหม้อตุ๋นเราจะใส่ในหม้ออีกใบหนึ่งก่อนใส่น้ำให้ท่วมนะครับแล้วก็นำไปตั้งไฟสัก 3-5 นาทีให้เขาเดือดนะครับพอเดือดเนี่ยพวกฟองเลือดต่างๆนะครับเศษต่างๆมันจะลอยขึ้นมาด้านบนเราก็ช้อนออกในระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมส่วนของพวกเครื่องสมุนไพรต่างๆเลยครับสำหรับเครื่องที่เราจะไปโขลกนะครับก็เบสิกเลยครับรากผักชีกระเทียมและก็พริกไทยเราจะให้พริกไทยของเราโดดเด่นนะครับเลือกใช้เป็นพริกไทยดำผมเลือกใช้พริกไทยดำของไร่ทิพย์ตัวนี้เข้ามากับหัวบดแต่ถ้าเกิดเราอยากจะโขลกเองเราก็สามารถเปิดด้านบนได้ด้วยเช่นเดียวกันแบบนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นพริกไทยคุณภาพแล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับกลิ่นหอมทีเดียว เราจะเริ่มโขลกจากรากผักชีกับกระเทียมก่อนนะครับ เราใช้อยู่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ แค่พอหยาบๆก็ใช้ได้แล้วครับนอกจากรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับเดี๋ยวสูตรนี้เราก็จะมีขิงนะฮะหั่นเป็นแว่นๆนะครับเรามีเห็ดหอมแช่น้ำครับแช่ไว้สักชั่วโมงหนึ่งหรือจะแช่ล่วงหน้าข้ามคืนก็ได้นะครับตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะผัดเครื่องที่โขลกนะครับให้หอมครับในระหว่างเดียวกันก็เดี๋ยวจะคอยช้อนฟองออกจากขาหมูที่เราตั้งไว้อีกหม้อหนึ่งด้วยครับน้ำมัน1ช้อนโต๊ะครับใส่เครื่องที่โขลกนะครับ เราผัดเครื่องที่โขลกให้หอมครับหลังจากนั้นก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับมีสีที่เข้มขึ้นนะฮะสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะลดความร้อนครับโดยการใส่น้ำที่เราใช้แช่เห็ดหอมคนให้ละลายดีนะครับซอสหอยนางรม2ช้อนครับซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ1ช้อนโต๊ะตักชิ้นขาหมูลงไปนะครับ ใส่น้ำสะอาดตามลงไปครับเร่งไฟนะครับ ใส่ขิงครับ เห็ดหอมแห้งที่แช่น้ำจนนุ่มดีแล้วครับพอส่วนผสมเริ่มเดือดนะครับปิดฝาหม้อแรงดันและล็อกครับ ลดไฟครับเวลาที่ตุ๋นเนี่ยหม้อแรงดันไม่จำเป็นต้องใช้ไฟสูงนะครับไฟต่ำก็พอแล้วเราตุ๋นขาหมูของเราให้นุ่มดีชั่วโมงครึ่งครับ ชั่วโมงครึ่งผ่านไปนะครับเราก็จะปิดไฟครับปิดความร้อนนะฮะเราก็ต้องปล่อยแรงดันข้างในออกควันเริ่มนิ่งๆนะครับเราก็จะค่อยๆเปิด มาแล้วครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับเดี๋ยวเราจะเอา ขาหมูเนี่ยเฉพาะตัวขาหมูนะครับออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองมาชิมตัวน้ำซุปดูนะครับพอชิมรสเสร็จแล้วเนี่ยถ้ารสยังไม่ค่อยเค็มนะครับจะใส่เกลือเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวพอเขาเดือดนะครับเคี่ยวสักประมาณ3นาทีก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แนะนำนะครับสูตรนี้เก็บไว้ทานนานๆได้เพราะว่าเราตุ๋นจนสุกเปื่อยนุ่มแล้วทำหม้อใหญ่ๆเลยครับลองทำกันดูนะครับ